สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม CATDRAGON ในเกม New World เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอาวุธเรืองแสง คิดว่าทุกคนที่เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ย ก็อยากจะได้อาวุธเรืองแสงเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ทีนี้ในเกมเนี้ยเราจะทำยังไงให้อาวุธเรืองแสง ขอบคุณคุณปฏิพันธ์ที่ถามเข้ามาด้วยนะครับทำให้ผมได้มาแชร์คลิปในวันนี้ โอเค เรามาเริ่มต้นที่ gem กันก่อนดีกว่า อาวุธเรืองแสงก็คือการยัด gem ใส่อาวุธ อาวุธของเราก็ต้องมีมีรูก่อนถูกไหมครับ หาอาวุธที่มีรูอ่าเสร็จแล้วก็หา gem ที่ทำให้อาวุธเรืองแสง gem เนี่ยมันจะมีอยู่เยอะมากเลยครับ แต่ gem ที่จะทำให้อาวุธเรืองแสงได้เนี่ย จะมีอยู่หกอันด้วยกัน ก็คืออ่ะจดนะครับ ก็คือตัวที่ลงท้ายด้วย two part ซึ่งตัวเนี้ยมันจะ convert หรือว่าเปลี่ยนแปลงพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็นสายฟ้า ตัว Ember เปลี่ยนแปลงพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นพลังธรรมชาติ พลังสายเขียว Aquamarine เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นน้ำแข็งเนาะ ตัว Sapphire เปลี่ยน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Arcane พลังอะไรอะพลังอาถรรพ์ Amethyst Amethyst เนี่ยจะเปลี่ยน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นพลังวอยวอยนี่ก็อะไรความว่าพลังแห่งความว่างเปล่า สุดท้ายครับเป็นตัว Ruby ก็คือเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นพลังไฟนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอยู่กี่ตัวเดียว ผมมีไม่ครบ ผมวันนี้ผมจะทำให้ดูตัวนี้ สายฟ้าอ่ะผมคราฟไปเลย Ember พลังธรรมชาติ แต่ละอันมันก็จะเรืองแสงไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูให้เยอะที่สุดแล้วกันครับ ตัวต่อไป Sapphire พลัง Arcane ครับอืมตัวต่อมา Amethyst นะครับ พลังวอยนั่นเอง หลังจากเรา craft เสร็จใช่ไหมอ่ะพูดถึงหินก่อน หินเนี่ยเราได้มาจากไหน ของผมเนี่ยได้มาจากดัน แล้วก็ไปขุดขุดแร่ครับ มันมีโอกาส drop ได้มาจากการตกปลา แล้วเราจะได้กล่อง ได้กล่องสมบัติ เปิดกล่องสมบัติก็ได้หินมา ประมาณนั้น วิธีใช้หินครับ หลังจากเราได้มาแล้วใช่ไหมอ่ะผมให้ดูอาวุธผมก่อน เอาค้อนตัวนี้ก่อนก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ไปเนี่ย เห็นไหมครับ ค้อนธรรมดาเลย ไม่มีแสงอะไรเลย ผมเอาหินตัว Ember ใส่ไปก่อน เอาตัวสายฟ้าใส่ไปก่อนแล้วกัน เป็นค้อนสายฟ้าวิธีใส่ก็กดลากใส่ไปเลย เนี่ยเห็นปะกดลากแล้วมันใส่ได้เลย แล้วมาถามว่าเราจะใส่จริงไหม ใส่แล้วหินหายไปเลยนะ รีมูฟไม่ได้ด้วยนะ ได้ มาดูค้อนเราครับ เห็นปะ อาจจะเห็นไม่ชัด ต้องเข้าที่มืดหน่อย เข้าที่มืดหน่อย ขอที่มืดหน่อย เนี่ย ค้อนก็จะเป็นสายฟ้าละ แต่ค้อนจะมีแสงจุ๊บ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 สายฟ้าขึ้นมา อืม โอเค ตัวต่อไป เอาเป็น หิน Ember แล้วกันครับ ใส่เข้าไป อ๋อเดี๋ยวนะ เข้าไปในค้อนเหมือนเดิม จึ๊บ ไปดูกัน ใช่ นี่ไง พลังธรรมชาติ พลังสีเขียว ตัวค้อนมันจะเห็นไม่ชัดเนาะ มันจะเห็นแค่ตรงตรงหัวค้อนนะครับ ทีนี้ลองใส่ปืนดู เอาพลัง เอาพลังวอยใส่ปืนอ่ะ ใช่ นี่นะครับ เห็นไหม ปืนเรืองแสงอ่ะ มันจะเป็นสีม่วงนะ พลังวอย ส่วนอาส่วนพลังอาเคน พลังคำสาป เอาใส่ เอาใส่ธนูแล้วกัน ธนู ใช่ ดูธนู โอ้ โอ้ย ใส่ใส่ธนูนี่เรืองเรืองแสงเยอะเว้ย ก็สีออก สีเหมือนกับวอยเลยนะ ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูเปรียบเทียบกับวอยอีกทีสิ อ๋อ มันม่วงกว่า อาเคนจะเป็นสีฟ้า วอยจะเป็นสีม่วงครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ หิน ผมมีอยู่สี่แบบเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหินน้ำแข็ง หินน้ำแข็งก็น่าจะสีออกฟ้าๆนะครับ แล้วก็หินไฟก็น่าจะออก เป็นออกไฟๆ แต่ว่าสำหรับทุกคน สำหรับคนที่แบบว่าเห็น อาวุธเรืองแสงใน ในเกมเยอะๆครับ ที่เรืองแสงสีฟ้าๆ เขาไม่ได้ยัดหินนะ อาวุธเรืองแสงฟ้าๆให้ซื้อจากที่นี่
I greet you in wisdom and mutual respect,
ซื้อจากแฟคแฟค ไอ faction ของเราอะครับ
fellow scholar.
นี่ อาวุธพวกนี้ เนี่ย พวกนี้เรืองแสงหมดเลย เรืองแสงสีฟ้าหมดเลย นะผมซื้อมาแล้วอันนึง อันนี้ผมไม่ยัดหินเลยนะ เห็นไหม ใส่ เห็นไหมครับ นี่ โอ้โห แสงมาชัดกว่ายัดหินอีก ดูดิ เนี่ยครับอาวุธสีฟ้าอย่างนี้คือไม่ได้ยัดหินเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมนะถ้าผมเอาอาวุธสีฟ้าไปยัดหินล่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยน่าน่าสนใจน่าสนใจ เอาอาวุธจาก faction ที่มีแสงสีฟ้าอยู่แล้วไปยัดหินสี สีสีสีสายฟ้าดีกว่า เฮ้ยสีเขียว สีเขียวด้วยนะ มีไหมเนี่ยเอาสีเขียวไม่มีแล้วหมดแล้วเอาสายฟ้าแล้วกัน อ่ะ ผมยัดให้ ยัดสายฟ้า ไหนดูสิ เข้าที่มืดก่อน อ๋อ มันก็จะได้แบบว่า ค้อนสีฟ้าที่มีแสงไฟฟ้าวิบวับวิบวับวิบวับนิดหน่อย ผมว่าใส่ค้อนมันไม่ค่อย work อะ ลองใส่ขวานไหม เออสายฟ้าใส่ขวานน่าจะ work กว่าก็ได้นะ ผมสร้างอีกอันเพื่อผู้ชมครับ เพื่อผู้ชมครับหิน เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ครับ อ่ะผมลองใส่ขวานเนาะ เดี๋ยวสิ เข้าที่มืด มืดใส่ขวานเห็นชัดกว่าเนี่ยผมว่าเออเลย วับวับวับขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ถามเข้ามาใครมีข้อสงสัยเหมือนเดิมครับ ถามเข้ามาครับถ้าเกิดผมรู้คำตอบผมจะตอบให้นะถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมก็ไปหามาตอบให้อยู่ดีนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับหวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย